หนัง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 
เป็นไงหมดป่ะ หมดไหมยกห้า
ไม่ไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดแล้วโอ้โหแล้วเดินได้เฮหนักเลยนะเนี่ยโอ้ยเจ็บ
ครับทีมงานทั้งนั้นนะ
เจ็บแข้ง โอ้โหเตะ นี่เตะโดนแข้งใช่ไหม
ครับ
โอ้โห นี่ครับรอยเย็บครับ แต่ยังไม่หมดโอ้โหจริงๆยกห้านี่เฮกัน เดินไปแค่ ไม่ถึงครึ่งนาทีอ่ะ
ครับ
น่าเสียดายยังเฮยังเฮอยู่
ได้ได้ ได้ได้ได้ชุดนั้นชุดหนึ่งครับ
เออถ้าเกิดว่าลุยแบบตลอดเนี่ยเขาก็ทางนู้นหมดแล้วอ่ะ
พลาดครับ
ตายอยู่แล้ว
เออ
เขาไปตุปัดตุเป๋เขาเจ็บขาอยู่
เอออ๋อพี่เลี้ยงพี่ พี่เลี้ยงบอกให้บนนะ
ครับ
ทีม
อืม
ทีมงานคนใหญ่คนโตเขาบอกไม่ต้องเดินก็ไม่ต้องเดินเดี๋ยวไง
เสียดาย ว่าอ๋ออ๋ออันนี้เราต้อง อันนี้บอกฟังคนใหญ่คนโต
ครับก็ทีมงานก็ครับผมไม่ต้องเดินก็ไม่ต้องเดินนะครับก็น่าจะตายกลัวพลาดครับกลัวพลาด
อ่า โอเค เราไม่งั้นก็จะเราเราก็ยังจริงๆเราก็ยังเป็นรองอยู่นะพูดตรงๆนะใช่ป่ะ
ใช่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 ครับแต่ว่า
เราพูดกันตรงไปตรงมาแต่คราวนี้ มันต้องลุยสักตลอด
ชุดหนึ่งครับ
อีกชุดอีกชุดใหญ่ๆล่ะ
แต่ว่าบางทีนักมวยก็กลัวกลัวว่าจะพลาดเตะเข้าไปกลัวพลาด
ตัวพลาดเลยอ๋อไอ้แตกยกไหนเนี่ย
ยกสองครับ
ยกสองอ่ะโอ้โอ้โห แต่ยกหนึ่งยกสองทำท่าจะจะ เราไม่ได้เป็นไรหรอกเพราะว่าเราชื่อชั้นเป็นรองเขาเยอะ
ครับใช่ครับ
ฮะเอ้ยต่อยเขามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองครับ
สองใช่ไหม ครั้งไหนยากกว่ากัน
ครั้งที่แล้วก็สี่ยกครับสี่ยกได้ชูมือ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ยังไม่ครบห้ายกครั้งที่แล้วครับแล้วก็ชูมือ
อ๋อ อ๋อครั้งที่แล้วอ๋อที่ว่ามี
อ่า มีปัญหาครับ
มีปัญหาอ๋อ <laughs> ลืมไปเลยที่ว่าสี่ยก
ครับ
โอเคอ่ะไม่เป็นไรนะ อ่านี่ครับมวยต่อยกันเก้ายก โอเคสวัสดีโชคดีโชคดี